วันนี้มา เยี่ยมเยียนแล้วก็ มาให้กำลังใจ ก่อนอื่นก็ ขอแสดงความเสียใจรู้สึกเสียใจรู้สึก เศร้าสลด มาก ที่ มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น วันนี้มา เยี่ยมเยียนแล้วก็ มาให้กำลังใจ ก่อนอื่นก็ ขอแสดงความเสียใจรู้สึกเสียใจรู้สึก เศร้าสลด มาก ที่ มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น แล้วก็ ความรู้สึกขอร่วมในความ เศร้าโศกเสียดายเสียใจ ก็ ไม่ทราบจะอธิบายยังไงเข้าใจ แล้วก็ มีความรู้สึกร่วม มันก็เป็นเหตุที่ ไม่ดีเกิดขึ้น แล้วก็ ถ้าเผื่อมีอะไรเดือดร้อนลำบากก็จะให้ความสะดวก ช่วยเหลือดูแล ขอแสดงความเสียใจ แล้วก็ไม่มีคำไหนที่มาแทนคำว่าเสียใจได้ ก็ขอให้เป็นขอให้กำลังใจ ของพวกเรา อย่าเข้มแข็ง เพื่อ วิญญาณน้องๆเขาจะได้มีความสบายใจว่าญาติครอบครัวเขาก็เข้มแข็งและมีชีวิตต่อไป พอถึงเวลาเราก็บำเพ็ญกุศลให้กันก็จะได้มีการสวดมนต์ มีการทำบุญเพื่อเพื่อให้ อุทิศส่วนกุศล ให้น้องๆได้จากไปแล้วก็ ในเวลาเดียวกันก็เป็นการบำรุงขวัญกำลังใจของเรา ก็เสียใจที่เรื่องร้ายมันเกิดแต่มันก็เกิด ตอนนี้เราก็จะทำยังไงให้มันดีที่สุด เท่าที่จะดีได้ที่จะได้มีกำลังใจกันต่อไป
นี่ไงพ่อเห็นยัง ประทับใจเลย ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ